มาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ในช่วงบ่ายนะคะของวัน พุธนะคะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่ จะมาให้ดู เสื้อที่คุณแม่ถักนะคะ เป็นเสื้อไหมโครเชต์นะคะ พอดีคุณแม่ถักเสร็จไปแล้ว2ตัวนะคะ นี่นะคะ ก็เป็น เสื้อถักไหมโครเชต์นะคะ อันนี้จะเป็นลาย เม็ดข้าวโพดนะคะ สำหรับพี่ FC ที่ได้สั่ง มานะคะ คุณแม่ก็ถักเสร็จไปแล้ว2ตัวนะคะ อันนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ เป็นสีโอรส อันนี้คุณแม่ถักลายเม็ดข้าวโพดค่ะ อันนี้จะเป็นลายเม็ดข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะช่วงแขนก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ช่วงคอก็จะคล้ายๆคอปานนะคะ นี่ค่ะ ก็จะคล้ายๆคอปานนะคะ ช่วงตัวลงมาก็จะเป็นลายเม็ดข้าวโพดนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าอกก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขั้นช่วงหน้าอกมานี่นะคะ สำหรับ งาน ถักงานฝีมือของคุณแม่นะคะ ก็เป็นครั้งแรกของคุณแม่นะคะ ที่ได้ทำงานถัก ไหมอย่างนี้นะคะ ถ้าพี่ FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามา สั่งได้นะคะ คุณแม่ก็ยังว่างทำอยู่นะคะ ก็เหลืออีก1ตัวค่ะ ที่จะทำให้กับพี่ FC นะคะ ตอนนี้ได้2ตัวแล้วนะคะ ก็เหลืออีก1ตัวค่ะก็ขอขอบคุณพี่ FC นะคะที่ได้สั่ง ผลงานฝีมือของคุณแม่นะคะ ส่วนน้องไทยของเราก็ยืน กินหญ้าอยู่นะคะ คุณแม่อาบน้ำให้เมื่อกี้เองค่ะ อากาศร้อนค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูอีกลายนะคะ อีกตัวค่ะ จะเป็นคนละลายนะคะ มี2ลายนะคะ อันนี้ นี่ก็อีกลายหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นคอปาดลายสับปะรดนะคะ นี่นะคะ ก็จะอันนี้เป็นสีครีมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ช่วงคอนี่นะคะ ช่วงคอก็จะเป็นลายสับปะรดนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายสับปะรดนะคะ เป็นงานที่ละเอียดมากเลยนะคะ คุณแม่ก็ ไม่คิดว่าคุณแม่จะทำได้ถึงขนาดนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเวลาส่งไปให้พี่ FC แล้วจะถูกใจจะสวยหรือเปล่าก็ ขอโทษด้วยนะคะพี่ FC นะคะที่ได้สั่ง งานฝีมือของคุณแม่นะคะ พอดีคุณแม่เป็นมือใหม่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ลงตัวหรือว่าไม่สวยไม่โดนใจยังไง คุณแม่ก็ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีเป็นงานมือใหม่ของคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็เป็นมือใหม่หัดทำก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ M เหมือนกันนะคะ ไซส์ M ค่ะ PFC ได้สั่งมาเป็นไซส์ M นะคะ ตัวนี้ช่วงตัวนี้ก็จะเป็นถักลายเป็นตาข่ายธรรมดานะคะ แต่ตัวแรกน่ะจะเป็นสับกับตา สับ ธรรมดาแล้วก็เม็ดข้าวโพดขึ้นนะคะ เป็นสับ เป็นชั้นๆนะคะ ตัวแรกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายในตัวของเขาเดียวลายเดียวกันหมดเลยนะคะ สำหรับ น้องอรทัยของเราก็ยืนกินหญ้า กับบรรยากาศร้อนๆนะคะ ช่วงบ่ายค่ะ ร้อนมากค่ะวันนี้เมื่อวานนี้อากาศก็ยังเย็นๆนะคะ แต่มาวันนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยนะคะ ก็ขอให้พี่ FC ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ทำเสร็จไปแล้ว2ตัวนะคะ คุณแม่ก็พร้อมจัดส่งให้กับพี่ FC แล้วนะคะ ถ้ายังไงสินค้าไปถึงพี่ FC แล้วก็ ไม่สวยหรือว่าไม่ โดนใจยังไงก็ ไลน์เข้ามาบอกคุณแม่ได้นะคะ คุณแม่ถ้าเกิดว่ามีพี่ FC ได้สั่งเข้ามาอีกคุณแม่ก็จะ ปรับปรุง ใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นสองชิ้นงานนะคะ ที่คุณแม่ทำเสร็จนะคะ ช่วงคอก็คล้ายๆกันนะคะ กับตัวแรกนะคะ ที่เป็นลาย เม็ดข้าวโพดนะคะ ช่วงคอก็จะคล้ายๆกัน แต่ช่วงแขนนี่นะคะ ช่วงแขนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นคนละแบบนะคะ ช่วงแขนตัวแรกของคุณแม่ก็จะ ลงมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะขึ้นนิดนึงก็จะ เขินไปหน่อยนะคะ แต่ตัวแรกน่ะจะลงมากว่านี้ ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ ประมาณโค้งนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากผลงาน งานฝีมืองานถักของคุณแม่ด้วยนะคะ ก็ขอ ถ้าพี่ FC แม่ FC พ่อ FC ท่านใดที่จะสนใจ อยากจะ ได้ก็ทักเข้ามาทาง ID Line ของคุณแม่ได้นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ โทรมาพูดคุยกับคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ก็จะ เริ่มทำอีกตัวนะคะ ให้กับพี่ FC เหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ หนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ พอดีมีพี่ FC ท่านหนึ่งได้สั่งเข้ามาอีกนะคะ สั่งพี่ FC เป็นสีม่วงนี้พี่ FC สั่งให้หลานนะคะ ส่วนตัวนี้พี่ FC ได้สั่งนานแล้วนะคะพอดีคุณแม่ก็เสร็จนานแล้วแต่ว่า คุณ พี่ FC ยังไม่พร้อมที่จะให้จัดส่งให้นะคะพอดีคุณ พี่ FC ได้ย้ายบ้านใหม่นะคะก็เลยยังไม่ได้จัดส่งให้กับพี่ FC นะคะสำหรับเสื้อลายสับปะรด สีครีมนี้นะคะ ส่วนสีโอรสนี้ก็ เดี๋ยวจะโทรไปแจ้งพี่ FC อีกครั้งนะคะว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้จัดส่งให้พี่ FC ให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นงานที่ ถักใช้เวลานานนะคะ ก็พี่ FC ที่ได้สั่งเข้ามา ชุดแรกก็ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้รอนานนะคะพอดีว่าเป็นงานที่ต้องใช้เวลานะคะ ส่วนสาวสวยของเราก็ยืนกินหญ้าอย่างเย็นสบายนะคะเล่นโคลนเล่นน้ำ เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> อากาศก็จะประมาณ ร้อนๆนะคะ วันนี้ไม่เย็นเหมือนเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้ก็จะมีอากาศเย็นนิดๆนะคะ แต่วันนี้มาอากาศร้อนค่ะ ก็น้องอรทัยของเราวันนี้ก็คุณพ่อจะใส่สองขาหน้าไว้นะคะก็ขอโทษพี่ FC แม่ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะพอดีว่าคุณพ่อไม่อยู่นะคะคุณพ่อไปทำงานไปรับจ้างทำงานต่อนะคะพอดีเสร็จจากบ้านพายแซมสันขวัญเมืองแล้วคุณพ่อก็ไปรับ งานอีกที่หนึ่งที่บ้านน้องเนเปียนะคะไปทำโรงช้างให้กับ น้องครอบครัวน้องเนเปียนะคะพอดีครอบครัวน้องเนเปียได้ติดต่อคุณพ่อมาให้ไปทำบ้านให้น้องช้างนะคะ ช่วงนี้แดดก็เริ่มมาแล้วก็เลยต้องทำบ้านให้น้องเขาหลบแดดหลบ อยู่ในร่มนะคะอากาศร้อนมากนะคะ ยังไงก็ขอฝาก กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้องอรทัยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะก็ขอฝาก ช่องน้อยๆของน้องอรทัยของเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ FC แม่ FC พ่อ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะที่ได้เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจ น้องอรทัยแล้วก็ พ่อควานแม่ควานของเราด้วยนะคะ ที่ได้ส่งกำลังแรงใจมาโดยตลอดนะคะ น้องอรทัยของเรา นี่ค่ะกวักมือ ช่วยมาอุดหนุนฝีมือคุณแม่เยอะๆนะคะน้องอรทัยของเรา กวักให้พี่ๆ FC แม่ FC ทุกๆท่านนะคะเข้ามาอุดหนุนผลงาน ฝีมืองานถักของคุณแม่เยอะๆด้วยนะคะน้องอรทัยได้กล่าวไว้ค่ะ <laughs> ดูค่ะช่วยโปรโมทให้คุณแม่ด้วยนะคะ <laughs> น้องอรทัยของเรา มีช่วยโปรโมทคุณแม่ด้วยค่ะ ยังไงก็ขอฝากงานฝีมือด้วยนะคะ PFC ท่าน ต้องการแบบ จะมีแบบ ต้องการแบบไหนก็โทรเข้ามาสอบถามคุณแม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานชิ้นแรกของคุณแม่เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีครีมนะคะ เป็นงานชิ้นแรกของคุณแม่นะคะ สนใจแบบไหนก็โทรเข้ามาสอบถามคุณแม่ ได้นะคะ ว่าคุณแม่จะสามารถทำให้ได้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็ เข้ามาสอบถามคุณแม่ได้นะคะ พอดีคุณแม่ช่วงนี้คุณแม่ก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะ ก็คิดหาอะไรขึ้นมาทำคลายเครียด แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็ อยากจะทำ หางานอะไรขึ้นมาทำเพื่อน้องอรทัยของเรานะคะ พอดีว่าช่วงนี้หญ้าก็แห้งเริ่มแห้ง หมดแล้วนะคะ ก็เวลาไปตัดหญ้าก็เริ่มจะขึ้นไม่ทันน้อง ช้างแล้วนะคะ คุณแม่ก็อยู่บ้านเฉยๆก็อยากจะช่วย หารายได้เสริมเพื่อนำมา ซื้อสับปะรด ซื้ออ้อยให้กับ น้องช้างของเรานะคะ กินแกมๆกับหญ้านะคะ พอดีว่าหญ้าของเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ พอดีหญ้าขึ้นไม่ทันน้องช้างของเรานะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ FC นะคะที่เข้ามาอุดหนุน สินค้าผลิตภัณฑ์ของครอบครัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของน้องอรทัยหรือว่าของคุณแม่ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ได้ส่งกำลังแรงใจมาให้กับครอบครัวเราแล้วก็น้องอรทัยของเรามาโดยตลอดนะคะ ยังไงคลิปนี้วันนี้คุณแม่ก็ขอ จบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับครอบครัวเราและน้องอรทัยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ คุณแม่แล้วก็น้องอรทัยขอสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆของน้องอรทัยของเราช่องนี้ด้วยนะคะ เข้ามากันเยอะๆด้วยนะคะ คุณแม่กับน้องอรทัยของเรา บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมาพบเราได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ